สวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 2 นะครับ การล้างยางซิลิโคนนะครับ ในกรณีที่ลงยางไปแล้วยางไม่แห้งนะครับ ต่อจาก EP แรกนะครับ EP แรกก็คืองานขนาดเล็กสามารถจุ่มไปได้ แต่ทีนี้เวลางานขนาดใหญ่เนี่ยฮะ มันไม่สามารถจุ่มได้ EP นี้ก็จะมาทำให้ดูให้เห็นภาพชัดๆไปเลยนะครับ จะได้คลายสงสัยไปเลย นะครับ การทำไม่ยุ่งยากมากนะครับ ดูตามคลิปไปได้เลยนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับก็คือจาก EP แรกก็คือว่า ผมได้ทำงานป้ายงานแม่พิมพ์งานหล่อเนี่ยแล้วมี งานหลากหลายและเยอะแยะมากเลยนะครับ ก็เลย ไม่สามารถที่จะเอามาลงได้หมดแน่นอนนะครับ คือผมเปิดโรงงานปั้นงานแม่พิมพ์งานหล่อเนี่ยนะครับ ก็คือท่านใดอยากรู้หรืออยากแก้ปัญหาอะไรตรงไหนนะครับ เกี่ยวกับการทำงานลักษณะประเภทนี้นะครับ ก็ให้คอมเมนต์เข้ามาใต้ คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เนี่ยครับการล้างยางก็ในกรณีที่เราไม่สามารถจุ่มได้งานเราใหญ่ แล้วก็ที่แนะนำขอแนะนำให้ย้ำอีกทีนะครับ เวลาที่จะทำ เราหัดทำครั้งแรกเนี่ยพยายามให้เป็นต้นแบบที่แข็งก่อนนะครับ มันจะแก้ปัญหาได้ง่ายกว่านะครับ ส่วนใครที่ปั้นเป็นดินน้ำมันแล้วนิ่มเป็นต้นแบบที่นิ่มเนี่ย เราสามารถที่จะมาทำให้มันเป็นต้นแบบที่แข็งก่อนได้นะครับ แล้วค่อยมาลงทำแม่พิมพ์ยางซิลิโคนนะครับ เดี๋ยววิธีการทำเนี่ยถ้าท่านใดสนใจให้คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ นะครับ คลิปนี้เอามาลงไว้นะครับ2 EP นี้เอามาลงไว้ให้ดูเลยนะครับ จะได้คลายสงสัยกันไปเลยนะครับ บางทีตอบแล้ว อาจจะต้องไปจินตนาการอะไรต่ออีกนะครับ นี้ก็คือเอามาลงให้ดูเลย จะได้คลายสงสัยกันไปเลย เดี๋ยวจะได้ไปทำคลิปต่อไปได้อีกนะครับ นี่ครับค่อยๆล้างไปเรื่อยๆนะครับคือเอาพู่กันจุ่มแล้วก็ล้างไปเรื่อยๆที่ผมยกมาใกล้ๆนะครับ ปกติก็ไม่ต้องยกก็ได้ถ้างานใหญ่กว่านี้ก็ไม่ต้องยกครับค่อยๆล้างแล้วก็เช็ดไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับยางซิลิโคนจะค่อยๆออกไปเรื่อยๆนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ อะซิโทนทินเนอร์ หรือน้ำมันซักแห้งก็ได้นะครับ ใครที่กลัวจะแพ้เยอะก็ใช้อะซิโทนหรือน้ำมันซักแห้งก็ได้ครับ อันนี้จะไม่ค่อยกัดกลิ่นจะไม่ค่อยแรงมากเหมือนทินเนอร์นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับค่อยๆออกไปเรื่อยๆค่อยๆไล่ตามซอกไปครับใจเย็นๆนะครับ ก็คลายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ เอามาลงให้ดูเลยนะเนี่ยครับค่อยๆเช็ดไป ครับก็กดคอมเมนต์ไว้ก็แล้วกันอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ คือมาร่วมแก้ปัญหากันนะครับถ้าเกิดปัญหาเราแก้ปัญหาเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่รู้ว่าความต้องการของทุกท่านนะครับที่เจอปัญหานี้ไม่เหมือนกัน นะครับก็เลยให้คอมเมนต์เอาไว้ อีกหลายๆคลิปที่เป็นคลิปปกติเนี่ยมีอาจารย์หลายๆท่านลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็พยายามจะลงคลิปที่ ไม่ค่อยมีคนทำนะครับ ทีนี้ถ้าอยากให้ผมลง หรือยังสงสัยในคลิปใดๆอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาอีก นะครับจะได้ทำคลิปให้แตกย่อยรายละเอียดเข้าไปอีก ในช่องนี้ของผมก็จะมีการทำอาหารอะไรเงี้ยธรรมะอะไรไปเรื่อยนะครับเอาไว้ ลงคลิปไปเรื่อยๆไว้ดูไว้ทำนะครับคือถ้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อผมก็ อาจจะไป ลงคลิปทำอาหารอะไรของผมเพื่อความสนุกสนานของผมไปเรื่อยๆครับผมแต่ถ้า คือ บางทีก็แบบ คืออยากปล่อยความรู้ไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็คนก็ปล่อยไปเยอะแล้วอะไรแบบนั้นนะครับ ก็คือถ้าเอาง่ายๆก็คือถ้าสงสัยหรือ ต้องการอยากให้ทำพิมพ์อะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับนี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ใครลงทั้งแผงก็จะอาจจะไม่เร็วขนาดนี้นะอันนี้เอามาแค่ทำให้ตัวอย่างให้ดูนะครับ คนงานใหญ่เลยคือเน้นอย่างเดียวนะครับว่า เราเพิ่งหัดทำสมมติเพิ่งหัดทำพยายามให้เป็นต้นแบบที่แข็งก่อนนะครับ คือเวลาเกิดปัญหามันจะแก้ไขได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ถ้า ใครปั้นดินน้ำมันเอาไว้แล้วหรืออะไรไว้แล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องกังวลนะครับคอมเมนต์มาเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะมาทำวิธีการเปลี่ยนดินน้ำมันที่คุณปั้นเนี่ยครับที่ทุกท่านปั้นไว้เนี่ย เปลี่ยนเป็นแม่พิมพ์เปลี่ยนเป็นต้นแบบให้แข็งได้นะครับขั้นตอนไม่ยุ่งยากเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับคือถ้าไม่มีการสงสัยหรือ ไม่ติดปัญหาใดๆเนี่ยช่องผมมันจะมีหลายหลายคลิปอะคือไม่ได้มีคลิปเดียวในคลิปลักษณะการทำอย่างเดียว นะครับ ผมก็ ไปเล่นกับลูกมั่งอะไรเงี้ยถ่ายรูปลงคลิปไว้ดูบ้าง มาร่วมแก้ปัญหากันเดี๋ยวคิดว่าจะไลฟ์สดเหมือนกันนะครับจะได้ ตอบปัญหาตรงๆไปเลยนะครับตรงนั้นเลยไม่ต้องมารอผมจะมาดูหรืออะไรอย่างเงี้ย พิมพ์คุยพิมพ์ถามตอบปัญหาได้ไปเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ นี้เราสามารถเก็บไว้ได้นะครับเอาไว้ล้างได้อีกนะครับไว้ล้างแปรงล้างอะไรใส่ขวดพลาสติกไว้ ครับโอเคนะครับผมถ้ามีอะไรก็ คอมเมนต์บอกแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ